นะฮะ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็ พอได้เงินไปแล้ว เราก็เชื่อว่า เชื่อว่ามันจะต้องเอ่อมีเหตุเพราะว่าวันที่เจ็ดมิถุนายน วันนั้นเนี่ยวันศุกร์ คุณเอกยุทธ์นัดกับเพื่อนๆจะไปตีกอล์ฟกัน นะฮะจะไปตีกอล์ฟกัน ปรากฏว่าคุณเอกยุทธ์ไม่ไป เพื่อนก็โทรศัพท์ไปหาตอนเที่ยงถามว่าทำไมไม่มาตีกอล์ฟอยู่ไหนเป็นอะไรหรือเปล่า เอกยุทธ์ก็ตอบสั้นๆไม่ว่า ติดธุระอยู่กับผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อซึ่งผิดปกตินะเพื่อนนัดกันแล้วไม่ไปตีกอล์ฟหนึ่งต้องอธิบายเหตุผลเยอะเลยแหละนะฮะ ไอ้ก็งงอยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ฉุกใจคิดอะไร จนกระทั่งวันที่แปดวันเสาร์ติดต่อไม่ได้เลยไม่ว่าจะเส้นทางไหน เพื่อนก็ไม่มีใครรู้พี่น้องไม่มีใครรู้หมดลูกเต้าไม่มีใครรู้ ดึกของคืนวันเสาร์ ก็ตัดสินใจต้องแจ้งความ ก็เลยไปแจ้งความสน.วังทองหลาง กรณีเนี้ย ทางครอบครัวเราเนี่ยครอบครัวคุณเอกยุทธ์สงสัยอะไร ประเด็นที่หนึ่งเลยที่เราสงสัยคือเรื่องการเมือง เพราะคุณเอกยุทธ์เนี่ย กับคุณทักษิณเนี่ย นะฮะคุณเอกยุทธ์วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเยอะแยะไปหมด นะฮะคุณทักษิณไม่พอใจ คุณเอกยุทธ์ไปเห็นนายกบห้าโฟร์ซีซั่น แล้วก็มีคนมาไล่ชกคุณเอกยุทธ์นะฮะ คุณเอกยุทธ์โพสต์ก่อนตายเนี่ย ยังไม่พูดว่าตายกันแล้วกัน โพสต์ข้อความไว้วันที่สาม วันที่สองที่สามมิถุนาก็เนี่ยไปเอาเงินภาษีไปโต้คลื่นสวาทที่มันดีฟอะไรเงี้ยนะก็เป็นข้อความที่สื่อไปถึง ท่านนายกยิ่งลักษณ์ข้อความนี้ก็แรงก็ต้องสร้างความไม่พอใจ นี่พี่ก็หาเหตุผลเพิ่มอีกว่าโอเคทางการเมืองจุดนี้แหละโอเคคุณทักษิณต้องไม่พอใจเอกยุทธ์แน่นอน สองมีเหตุอะไรไหมก็ไล่ไปบอกว่า ก่อน ที่จะเกิดเหตุ คุณเอกยุทธ์ไล่พนักงานออกไปสามคนในข้อหายักยอกร่วมกันยักยอกเงินของบริษัท ไปทั้งหมดล้านกว่าบาท มีนางปริยาภาคงสมปราด มีนางสาวออนอุมา นิยกิจ แล้วก็มีนายณัฐวัฒน์แก่นแก้ว สามคนถูกไล่ออกว่าร่วมกัน ยักยอกเงิน ทีนี้ ออนุมาเนี่ย ก็ งานข่าวว่าเป็นกิ๊กกับนายสันติภาพคนขับรถ เป็นกิ๊กกันนะแต่ออนุมาเนี่ยก็ จะเรียกว่าอะไรก็เป็นแฟนกับนายณัฐวัฒน์แก่นแก้ว นะแต่ออนุมาอายุสี่สิบกว่าแล้วไอ้ไอ้สันติภาพเนี่ยเพิ่งจะยี่สิบสี่ นะ ก็ข่าวว่างั้นแต่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้ ไอ้สันติภาพเลยบอกว่าแค้นใจที่ไล่แฟนมันออก แต่พี่ไม่เชื่อ ก็มึงไม่ใช่แฟนจริง ใช่ไหมไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปไปโกรธเคืองขนาดนั้น เราก็สืบต่อ สันติภาพเล่นบอล เสียพนันโต๊ะบอลเนี่ยแห่งหนึ่งสามแสน สี่แสนสามแสนสี่แสนรวมหลายหลายโต๊ะเป็นเงินล้านกว่าบาท นะฮะเป็นเงินล้านกว่าบาทก็ต้องร้อนเงิน เราก็ถามว่า พี่ถามจริงๆว่าลงมือเพราะอะไร บอกผมร้อนเงิน แล้วใครจ้างเราก็ถาม เขาบอกว่าเขาชื่อเปียกเบอร์ที่ไหนอยู่ไหน เขาจะเป็นคนติดต่อมาหาผมเองผมไม่มีเบอร์เขา นะฮะ แล้วไอ้เปียกทำไงบอกเอากุญแจมือมาให้ผมเอาโทรศัพท์มาให้ผมไว้ติดต่อกับเขา ส่วนตัว เราก็ฟังมันไม่มีเหตุผล นะฮะฟังไม่มีเหตุผลก็ไล่ต่อไป นี่พี่ก็เช็คมาว่า ปรากฏว่า ไอ้เจ้าสันติภาพเนี่ยนะ เคยเป็นลูกน้อง เคยอยู่ในสังกัดของเสชื่อดัง ที่มีเรื่องแถวคลองเตยนะฮะ แล้วก็ลาออก มาอยู่กับเอกยุทธ เอกยุทธประกาศรับสมัครพนักงานขับรถทางโทรศัพท์ทางทางอินเทอร์เน็ตไอ้นี่เขาเข้ามา เข้ามาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี่เอง เอ๊ะเราก็นั่งโยงไปบอกว่าทำไมวะเนี่ยไอ้นี่มันวางแผนมานานนี่หว่า ตั้งแต่พฤศจิกาแฝงตัวอยู่เจ็ดเดือน แล้วพอตอนนี้นะก่อนลงมือเนี่ยนะฮะก่อนลงมือ วันที่หกเนี่ย คุณเอกยุทธก็ จะไม่ให้สันติภาพขับรถแล้วเริ่มเอาคนขับรถคนใหม่มาทดลองขับอยู่สองวัน ไอ้สันติภาพก็คงเห็นว่าไอ้กูคงหลุดกระเด็นไม่ได้ขับรถก็เลยลงมือในวันพฤหัสที่หก ชิงชิงลงมือซะก่อน เพราะฉะนั้น ภาพที่จะเห็นก็คือว่ามันโยงมา ต่อมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องว่าไล่คนออกเนี่ยมีส่วนไหมมีนิดเดียว มีนิดเดียว แต่สันติภาพพยายามจะเบี่ยง เบี่ยงประเด็นของคดี เป็นว่าต้องประสงค์ต่อทรัพย์ แต่ถ้าประสงค์ต่อทรัพย์นี่พี่ก็ถามต่อไปบอกว่าไอ้อ้าวไล่ห้าหกคนเนี่ยที่มาร่วมกันฆ่า ที่อยู่ในรถตู้เนี่ย ได้อะไรไป ปรากฏว่าเงินห้าล้านนี่อยู่ที่สันติภาพ หมดเลย แปลว่าไอ้ทีมนั้นไม่ประสงค์ทรัพย์เลยทำงานฟรีเหรอเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ย ทางพี่ แล้วก็ครอบครัวคุณเอกยุทธมองว่ามันเรื่องการเมือง ชัดๆนะฮะ แต่
ครับก็ชัดเจนคือทางทนายบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองคุณอังกูล
ใช่ฮะ
ซึ่งในพรุ่งนี้ สิบโมงนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็จะนำผู้ต้องหาทั้งสามคนมาแถลงข่าวสรุปคดีนี้แล้วก็พร้อมที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปทำแผนประกอบรับคำรับสารภาพ
อืม ครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนอาจจะสับสนนะฮะสามคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่ถูกไล่ออกไปก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับ อืม ใช่
สามคนที่ถูกไล่ออกไปเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อไม่ได้
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงถึงด้วย
ยังมีอีกหนึ่งคนที่ตำรวจบอกว่ากำลังหลบหนีอยู่กำลังติดตามจับกุมอยู่ในขณะที่ศพของคุณเอกยุทธ์ก็ทางเจ้าที่ก็จะนำตัวมาค่ำคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะนำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งนะฮะว่าเพื่อยืนยันว่าเป็นคุณเอกยุทธ์แน่นอน
อืม ครับ
แต่ว่าหลังเรื่องของข่าวคราวคุณเอกยุทธ์ที่ถูกอุ้มฆ่าจนเสียชีวิตนะครับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ซึ่งเป็นผู้เคยมีประสบการณ์ที่เคยถูกอุ้มมาก่อนหน้านี้นะคุณอังกูลครับก็วันนี้ออกมาโพสต์ใน
อ่า ครับ
เฟซบุ๊ก ของตัวเองเป็นการเตือนภัยเป็นการเตือนไม่ใช่เตือนภัยเตือนให้ระมัดระวังการถูกอุ้ม
อืม
ซึ่งคุณชูวิทย์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก อย่างนี้นะครับว่าบัญญัติ สิบสอง ประการที่ทำไม่ให้ถูกอุ้มนะครับคนเราไม่รู้วันตายคุณเอกยุทธ์มีเงินเป็นพันล้านกินไวน์เฟสลุสนะฮะขวดเป็นแสนยังไปตายในป่าที่เทือกเขาจิงโจ้จังหวัดพัทลุงนะครับส่วนผมหวิดไปหลายทีแคล้วคลาดมาได้เพราะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับ
ครับ อืม
ผมมันเป็นเด็กวัดเก่าเติบโตแถวเยาวราชพวกเขามีภาษานักเลงเขามองตาเราก็รู้แล้ว
ครับ
ซึ่งเอาเป็นว่า ไม่ได้โอ้อวดนะฮะเมืองไทยเขาบอกเป็นเมืองพุทธผมขอเติมไว้ด้วยว่าเป็นเมืองนักเลงคนมันฆ่าแกงกันง่ายๆมีทั้งวางแผนสลับซับซ้อนหน้าฉากกับหลังฉากมันคนละเรื่องกันข้อแนะนำที่ทำให้ไม่ถูกอุ้มมีดังนี้คุณชูวิทย์บอกว่าหนึ่งอย่าเดินทางโดยใช้เส้นทางเดิมเดิมเป็นประจำต้องเปลี่ยนเส้นทางขึ้นทางด่วนบ้างวิ่งทางธรรมดาบ้างอ้อมนิดอ้อมหน่อยสลับกันไปมา
ครับ อ่า ครับ
สองอย่าบอกกำหนดการเดินทางล่วงหน้าเช่นเย็นนี้ไปกินข้าวหรือมีนัดกินเลี้ยงที่ไหนถึงเวลาไปแล้วก็ให้ไปเลยสามอย่าพูดธุระสำคัญในรถหัดใช้ WhatsApp ไลน์ หรือ เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความแทนเพราะถ้าพูดในรถคนขับรถคนติดตามมันได้ยินหมด
ครับ
สี่ อย่าใช้รถคันเดียวหากคุณซื้อรถเบนซ์ได้ย่อมต้องซื้อรถญี่ปุ่นได้สัก สี่ถึงห้า คันหัดเปลี่ยนรถสลับไปมาอย่าใช้รถเพียงคันเดียวเท่านั้น ห้า อย่านั่งอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดสลับตำแหน่งนั่งหลังบ้างนั่งหน้าบ้างนั่งซ้ายบ้างนั่งขวาบ้าง หรือในช่วง ในช่วงคับขันลองให้คนขับมาลองนั่งข้างหลังแล้วก็ไปขับรถแทน
โอ้โห
ข้อที่หกนะครับ
<laughs> ครับ
อย่ามีบ้านหลังเดียวนอนที่เดิมตลอดแต่มีเมียคนเดียวก็จริงนะ <laughs> แต่ว่าต้องมีหลายบ้านมีคอนโดบ้างโดยเฉพาะตอนเปิดประตูรถ เป็นช่วงที่สำคัญที่สุด
ครับไปต่อที่ข้อที่เจ็ดนะฮะ
ครับ
อย่าคิดว่าพกปืนแล้วจะรอด พวกที่ถูกอุ้มหรือว่าตายไปเนี่ย พกปืนด้วยกันทั้งนั้น
ครับ
ข้อที่แปดฮะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน คนขับรถ คนติดตามหรือคนใกล้ชิด เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจถูกบังคับขู่เข็นเพื่อสอบถาม ก็ได้ว่าเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ข้อแปดนะฮะ อ่า ข้อเก้าฮะ อย่าคุยโม้โอ้อวดเรื่องเงินเรื่องทอง หรืออย่าไปโชว์ให้เห็นว่ามีเงินอยู่กับตัวครั้งละมากๆ มันล่อตาล่อใจนะฮะ ข้อสิบครับ อย่าอยู่ที่ไหนนานเกินไป เช่นไปนั่งทานอาหารอยู่ที่ไหนนานๆ หรืออยู่ในงานเลี้ยง เพราะว่าจะทำให้ อ่า คนร้ายเนี่ยอาจจะมาลงมือก่อเหตุได้ง่าย
ครับ
ข้อสิบเอ็ดฮะ อย่ายอมขึ้นรถคนอื่นเป็นอันขาด วิ่งได้เนี่ยต้องวิ่ง ยิงได้ต้องยิง ถ้าเกิดขึ้นรถไปเนี่ยน้อยนักนะฮะที่จะได้กลับมา
ครับ
และข้อสุดท้ายครับ อย่าใช้โทรศัพท์เบอร์เดียวซ้ำๆ ควรจะมีซิมประเภทเติมเงินหลายๆอัน เวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยจะได้เอามาหักทิ้งได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยมาก แล้วก็มีโจรนอกเครื่องแบบเนี่ยเยอะ
ครับ อืม
อืม
คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายนะครับบอกว่าทั้งสิบสองข้อไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยจากการถูกอุ้มแต่อย่างน้อยมันเหมือนกับชาวบ้านที่ต้องรู้กฎหมายเบื้องต้นอาจจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ท้ายที่สุดคุณชูวิทย์ก็มีการฝากนะครับมันขึ้นอยู่กับเวรทำกรรมแต่ง
ครับ ครับ
<laughs> ของแต่ละคนนะซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าตัวผมเองอ่ะกรรมเยอะยมบาลเขามันคงไม่อยากได้เลยต้องมาใช้เวรใช้กรรมต่อไปซึ่งเรื่องนี้ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงของคนเคยถูกอุ้มแล้วรอด
โอ้โห
คุณชูวิทย์กมลวิสุทธิ์วิสิทธิ์นะครับ
ครับ ก็อันนี้เป็น สิบสอง บัญญัตินะฮะ สิบสอง ประการที่แหมคนที่มีอาจจะ
ครับ ก็ถือว่านำ เอานำไปใช้ได้นะคุณอังกูลครับ
อาจจะมีใช่ฮะคนที่มีหน้ามีตาในสังคม หรือว่ามีคู่อริหรือว่าอาจจะมีเรื่องของกลุ่มคนที่ไม่ชอบ
ครับ ไม่ไม่หวังดี
ไม่หวังดีเกิดขึ้นเยอะแต่ผมว่าสิ่งเดียวข้อเดียวเลยดีกว่าฮะที่ชะงักงันที่สุด
ครับ ก็นำ กลับ
<laughs> ไม่สร้างศัตรูเนี่ยดีที่สุด
ไม่สร้างศัตรู
ครับ
<laughs> อ่าครับวันนี้รายการโรงพักรองภัยก็หมดเวลาครับผมเสกชัยศิริบุญคุณอังกูลตะวันวงศ์พร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ